สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ ขอบพระคุณที่กดติดตามและกดรับชมนะครับ ชวนชมหนึ่งคันนะครับ คันนี้เป็น Mazda Lantis นะครับ รถปี หนึ่งเก้าเก้าหก เครื่อง หนึ่งจุดแปด นะครับ ถ้าใครสนใจลองมาชมดูนะครับ ทำสีมาใหม่นะครับ เป็นสีของ Civic นะครับ ถ้าใครชอบก็ไปทดลองขับนะครับ ลองหาข้อมูลดูก่อนนะครับ ทรงนี้แนวนี้ชอบกันหรือไม่ก็ ลองหาข้อมูลนะครับ ผมยังไม่ได้ทำการบ้านครับ รีบเอามานำเสนอก่อน เดี๋ยวมันจะไม่อยู่นะ รถมันก็สวยนะครับ ทำมาออกทรงสปอร์ตแล้วสีมันก็ทำมาใหม่ก็ครบนะครับ ราคา ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ใครชอบแนวนี้สเปคนี้ ลองชมดูนะครับ เผื่อจะมีใครที่เคยใช้แล้วสนใจนะครับ ราคาแบบนี้ก็ออกดูสวยนะครับ สปอร์ตดี ขึ้นอยู่กับความชอบและความพร้อมนะครับ ก็ลองหาข้อมูลนะครับ ลองอ่านคร่าวๆดูก่อนนะครับ ในรายละเอียดถ้าสนใจจริงๆก็ลองโทรประสานกับคนขายดูนะครับ ราคาแบบนี้ก็ไปเจรจาต่อรองกันดู ได้สีใหม่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ไม่ได้มีชนหนักอะไรมานะฮะ สภาพสีก็อาบน้ำทำสีให้ใหม่นะครับ จะได้เอาไปใช้สวยๆนะครับ ลองชมดูก่อนนะครับ เอกสารพร้อมโอนครับผม นี่เลย ถ้าใครชอบ ลองชมดูศึกษาดูนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและกดรับชมนะครับ